หนึ่ง
อืม
ในบอกว่านั่งประธาน
ฮะ
ในบอกนั่งประธาน
ผู้สื่อข่าวครับนะครับ ก็
ไม่ดังแค่นี้ใช่ไหมพี่
ฮัลโหลครับ
เออเดี๋ยว
ร่วมกันแถลงข่าวนะครับการจับกุมบุหรี่ และสุราหนีภาษีมิตรภาค 9ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียนให้ท่านทราบว่าของท่านอธิบดี ระวันแสงสนิทนะครับท่านอธิบดีกรมสรรพสามิตได้ DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ และท่านพลตำรวจโท รวมทั้งท่านพลตำรวจเอก พงษ์รัตน์ชูแก้วผู้บังคับ แล้วก็เจ้าที่ศุลกากร ฝ่ายปกครองในพื้นที่ บูรณาการกำลังกันซึ่งการจับกุม บุหรี่จังหวัดสงขลานั้นผมขอเรียนว่า ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก มาเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องและก็ตลอด เพราะฉะนั้นผมได้มีการ สืบสวนสอบสวนด้านการข่าวร่วมกันประสานงานกันเนี่ย เราก็จะพบ การเคลื่อนไหวของการลักลอบนะครับแล้วก็เป็น เหตุ ของกลางที่เป็นสินค้าหนีภาษีเป็นจำนวนมากนะครับ ขอเรียนว่าการ วันนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับก็ได้มีโอกาส มา ทั้งท่านอธิบดี DSI ท่านอธิบดีกรมสรรพสามิต รวมทั้ง การก่ออาชญากรรม หรืออาชญากรรมทุกประเภทที่เกิดขึ้น ในการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากว่าจังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดใหญ่ ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายคงติดตามข่าว ใน หลายๆเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สัก 2-3 สัปดาห์นี้ก็เป็นข่าวใหญ่เรื่องของการชุด ของตำรวจจากส่วนกลางก็ได้เข้ามาทำการจับกุมพนันออนไลน์ซึ่งก็เป็นข่าวนะครับ แล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้อีก ไม่กี่วันก็มีการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติหลายหลายที่เราก็ได้มีการ เข้าไปตรวจยึดจับกุม นั้นทุกเรื่องที่เป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นประเภทใดด้านใดนะครับผม ในฐานะที่เป็นผู้ว่าการจังหวัดนั้นเนี่ยก็ต้องขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพียงแต่ว่าในบางครั้งเนี่ย เราอาจ จะมีข้อมูลข่าวสารที่แถลงไม่ได้ หรือลงเฟซลง ไลน์อย่างรวดเร็วไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ทางพยานหลักฐานซึ่งเราจะต้องมีความรอบคอบรัดกุมอันนี้ผมได้ให้ แนวทางการทำงานไว้ในหลายเรื่องกับทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ว่าจะต้องมีความชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรณีที่มีการพาดพิงไปถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอยู่เบื้องหลังของการกระทำผิดในทุกเรื่องนะครับจะต้องมีพยานหลักฐาน ที่ชัดเจนและก็แน่นหนาเพียงพอที่จะดำเนินคดีโดยเด็ดขาดนะครับและวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อว่าเป็นอีก หน่วยงานทั้งหลายเนี่ยได้บูรณาการกัน ทำการจับกุมภาษีจับกุม สินค้ามีภาษีหลายประเทศซึ่งรายละเอียดนั้นเดี๋ยวจะมีผู้ที่ดำเนินการ จับกุมจะได้แถลงท่านทราบในส่วนของ ผมนั้นต้องกราบขอบพระคุณ
ก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปตรวจค้นโกดังจำนวน3จุดนะครับ ได้ของกลางเนี่ยเป็นบุหรี่ต่างประเทศ จำนวน 851,460 ซอง คิดเป็นค่าภาษีประมาณ50ล้านบาท ถ้าคิดเป็นค่าปรับก็ประมาณ500ล้านบาทนะครับ สุราต่างประเทศจำนวน 3,296 ขวด ค่าภาษีนะครับประมาณ 900,000 บาทเศษที่เป็นค่าปรับ9ล้านบาทครับ ไพ่ป๊อกจำนวน 3,168 สำรับ ค่าภาษี 50,000 บาทนะครับ ประมาณการค่าปรับ 500,000 บาท นะครับรวมประมาณค่าปรับทั้งสิ้น ในการจับครั้งนี้ก็คือ560 ล้านบาทเศษนะครับซึ่งรายละเอียด จะได้แจกให้กับท่านสื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากจะกราบเรียนท่านว่า นโยบายของท่านอธิบดีกรมสรรพสามิตท่านลวรณแสงสนิทเนี่ย ได้ให้ดำเนินการ ปราบปรามผู้กระทำผิดรายใหญ่นะครับ รายใหญ่ ในกรณีที่มีการลักลอบนำเข้า แต่อย่างไรก็ตามการ หนีภาษีเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะ <coughs> กรณีที่ลักลอบนำเข้าอย่างเดียว อย่างกรณีบุหรี่เนี่ยมันเป็นกรณีของการปลอมแปลงเครื่องหมายการค้าด้วย เช่นเครื่องหมายการค้าของโรงงานยาสูบ ซึ่ง บุหรี่พวกนี้ การ หนีเข้ามาในประเทศเนี่ย เป็นรายเล็กนะครับไม่ได้เป็นรายใหญ่คือ ไปซื้อมาทีละแถวสองแถวก็ไปขายอยู่ในร้าน เพราะฉะนั้นนโยบายบางที่เนี่ยกรมสรรพสามิตก็เลยต้องกำหนดให้ มีการตรวจปราบปรามร้านค้า ถึงแม้จะเป็นร้านค้าปิดก็ตามเพราะว่าเราจำเป็นต้องเข้าไปสแกนร้านต่างๆไม่ให้มีการขายสินค้าหนีภาษีปะปนกับสินค้าที่เสียภาษีโดยถูกต้อง นะครับซึ่งการทำอย่างนี้ นอกจากทำให้รัฐเสียหายทางด้านภาษีแล้วยังทำให้เจ้าของแบรนด์สินค้าเสียหายด้วยนะครับเพราะงั้นผมอยากจะ ฝากท่านสื่อมวลชนช่วยสื่อข่าวถึงพี่น้องพ่อผู้ขายบุหรี่ ผู้ขายสุราต่างๆนะครับ ให้ตรวจสอบสินค้าที่ซื้ออย่าไปซื้อจากผู้ที่ เอามาขายที่ซึ่งไม่ใช่ช่องทางปกติไม่ใช่เอเย่นต์เพราะแล้วก็ขายในราคาที่ต่ำกว่าเล็กน้อยท่านไปซื้อเข้ามา ท่านอาจจะโดนค่าปรับจำนวนสูง นะครับซึ่งก็ กรมสรรพสามิตก็ดำเนินการปราบปรามได้เป็นจำนวนมาก ในเขต ทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะกราบเรียนฝากท่านทั้งหลายว่า กรมสรรพสามิตจะ มุ่งเข้าไป ตรวจสอบแล้วก็สแกนร้านค้าต่างๆที่ขายบุหรี่ด้วยไม่ได้จะมุ่งที่จะปราบปรามรายใหญ่แต่เพียงอย่างเดียวแล้วนะครับเพราะว่า
ผ่านมาที่เคยแถลงข่าวไปแล้วในเคสนี้ก็เป็นเคสถือว่าเป็นเคสที่ใหญ่ รายใหญ่ในภาคใต้ หมดแล้วสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยว่าเราต้องทำให้ทุกมิติให้ครบถ้วน ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยเฉพาะ พื้นที่ ของเราจะมีศูนย์อยู่ที่ภาคใต้เนี่ย3ศูนย์คือ08 09และจชต.จะร่วมมือกันกับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตศุลกากรและทางฝ่ายปกครองเนี่ย เพื่อดำเนินการผู้ที่ทำการ ผิดกฎหมาย ในทุกๆด้านนะครับ ก็ อันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการดำเนินคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการสินค้าทุกประเภทมาโดยตลอด และในครั้งต่อไปเนี่ย น่าจะมี ข่าวมาเรื่อยๆนะครับทางกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยเราก็จะมีข้อมูล หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้าน ของหนีภาษีหรือว่าของการทำผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ถือว่าเป็น เราได้ของกลางที่เป็นล็อตใหญ่ หวังว่าในการร่วมมือในครั้งนี้เราก็จะได้มีผลงาน ในครั้งต่อไป เพื่อดำเนินการ สิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศเนี่ยให้เบาบางลงครับขอบคุณครับ
อ๋อนี่โกดังนี้บุหรี่อย่างเดียวเลยครับที่เราแยกเป็น โกดังนี้อยู่ที่ไหนที่อำเภอไหนที่ยึดได้
นี่
ควนลังหาดใหญ่
คนลังแล้วก็บาง ที่บางจังหวัด ก็ที่ ใต้ ลัง อันนี้ส่วนมากจะเป็นสินค้าที่เข้าไปพื้นที่
ไอ้นี้ตอนนั้นใส่ถุงมือไหม แล้วก็ตรวจ พยานหลักฐานพิสูจน์หลักฐาน ไม่ได้เลย
ไม่ได้ใส่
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 เดี๋ยวระวังกลายเป็นผู้ต้องหาไม่รู้ตัว เดี๋ยวจะไปปัด
ครับ ที่ไม่ได้ใส่ บุหรี่ผลิตจากประเทศ
อันนี้มีหลายประเทศครับมีทั้งเวียดนามมีทั้งกัมพูชา แล้วก็
ผมนี่ไม่สูบบุหรี่มา20 กว่าปีแล้วเมื่อก่อนเป็นวัยรุ่นสูบ ตอนหลังก็มาเลิก ได้20 กว่าปีแล้ว ก็ เลยโชคดีไปไม่ต้องเสียเงินซื้อบุหรี่ เมื่อก่อนมันสูบเยอะ
ไม่แพงนะ
เลิก ปลอม ปลอม
แต่ว่า
ดูจากตรงไหน
ครับ เดี๋ยวจะต้องไปดูประเทศที่ผลิต
อ๋อ
ประเทศที่ผลิตแล้วก็ไปดูโค้ดมันจะมีโค้ดอยู่ ประเทศเนี้ยสินค้าที่มันมาไม่ใช่ ก็สันนิษฐานว่ามัน
เพราะว่านี่โอกาสที่มัน
ว่าเราจะดูง่ายนะถ้าเป็นของไทยที่ขายมันต้องมีคำเตือนไม่น้อยกว่า100 แผ่นก็ได้
อ๋อครับ
บางทีก็มาเตือนในเป็นเมือง
อืม
โรงงานจากประเทศไทย
อืม
เหล้า
ยี่ห้ออะไร
เหล้าหรือว่ายี่ห้อ
นี่ไม่เคยเห็นนะยี่ห้อนี้
อันนี้เป็นพวกที่
เขาบังคับไว้นาน การสืบสวน
ไม่นานครับ
ไม่นานนะ
เพราะว่าเพิ่งเข้าเกรงว่าจะ น่าจะไม่
นี่ไม่ปลอมดูจากดี
ดูกายภาพนะ
อ๋อกายภาพ
จากมาเลเซีย
อ๋อมาเลย
ไม่จากบ้านเรา
สแตม รับ โอเคทางไหนต่อครับ หน้า เต็มบ้าน ร้อยผมไป เยี่ยมไป
ตรงเนี้ย
ก็จะไป
จำได้ไหมเรื่องเปิดด่าน มันฟาดเรื่องเปิดด่านเรื่องเปิดด่าน
วันละ
โอเค
วัน
นี่ไง
DSI ร่วมกับ ฝ่ายปกครองอำเภอบางกล่ำ บุกยึด โกดังที่เก็บ สุราเถื่อน สุราหนีภาษี อำเภอบางกล่ำ